ก็ถ้าน้ำตาลมันอันตราย เขาถึงผลิตสารให้ความหวานแทนน้ำตาลมาขายไง เพื่อที่ว่าเราจะได้บริโภครสหวานได้โดยที่ไม่อันตรายต่อสุขภาพ เพราะถ้ามันอันตรายต่อสุขภาพ เราจะไปกินอย่างนั้นทำไม เราก็สู้กลับมากินน้ำตาลของเราเหมือนเดิมดีกว่าไหมนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ สารทดแทนความหวานต่างๆ ที่ผลิตมาในปัจจุบันเนี่ยถูกผลิตมาในยุคที่เรากลัวเรื่องไขมันนะครับ แล้วก็กลัวเอ่อเข้าใจว่าเรื่องของความอ้วนเนี่ยเป็นเรื่องของการนับแคลอรี่อย่างเดียว ฉะนั้นเขาก็เลยผลิตมาชดเชยที่ให้ความหวานแต่แคลอรี่ต่ำเพื่อให้ตามความเข้าใจสมัยนั้นก็คือว่ามันไม่ทำให้เราอ้วนอ่านะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับเราค้นพบแล้วนะครับว่าจริงๆเนี่ยเหตุผลหลักเนี่ยของน้ำตาลที่ทำให้ทำร้ายสุขภาพเราเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของแคลอรี่อย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากการกระตุ้นอินซูลิน ซึ่งนำสู่การที่ทำให้เราดื้ออินซูลินและเป็นเบาหวานในที่สุด ซึ่งจากการค้นพบในระยะหลังๆล่าสุดเนี่ยนะครับเขาก็ค้นพบว่านะครับว่าสารให้ความหวานต่างๆเหล่านี้ก็กระตุ้นอินซูลินอยู่ดี ถึงแม้จะแคลอรี่ต่ำเพราะมันไม่เกี่ยวกันนะครับ ฉะนั้นนะครับสารให้ความหวานต่างๆนะครับก็ยังเป็นต้นเหตุของโรคดื้ออินซูลินและโรคเบาหวานอยู่ดีนะครับ เหตุผลที่สองนะครับก็คือว่าการที่ผู้ผลิตเนี่ยใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ดูในแง่ของสุขภาพผู้บริโภคนะครับ แต่จริงๆเขาดูที่ต้นทุนการผลิตครับ ในแง่ของต้นทุนนะครับ เก็บรักษาง่ายกว่าและเก็บได้นานกว่า มันทำให้อาหารของเขาเนี่ยมีกำไรมากขึ้นและเก็บรักษาได้ง่ายขึ้นต่างหากครับนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ ฉะนั้นจริงๆแล้วนะครับ ทางเลือกของเราในฐานะผู้บริโภคเนี่ย เราอาจจะไม่ใช่เลือกระหว่างข้อกอหรือข้อขอก็ได้นะครับ คือน้ำตาลกับสารให้ความหวาน จริงๆเราอาจจะควรเลือกข้อคอนะครับ ก็คือผิดทุกข้อนะครับ เพราะไม่ว่าอย่างไรก็มีผลลบต่อสุขภาพเราอยู่ดีนะครับ ทางเลือกที่อาจจะดีที่สุดนะครับ ก็คือการที่เราเลิกติดหวานนะครับ เพื่อที่เราจะได้ดูแลสุขภาพของตัวเราได้ยั่งยืนกว่าครับ